ทุกท่านเห็นผมถามไหมฮะทุกท่านเห็นผมถามไหม มีใครเถียงผมได้สักคนไหม อุ้ยตายแล้วพกถุงไม่เอา ไม่ใช้ถุงไม่ใช้ถุง <laughs> นะ ผมถามเจ้าหน้าที่เป็นข้อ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  ตอบกันไปไม่เป็นเลยครับทุกท่าน นายกบอกว่า เขามาขอแค่ฐานราก นะผอ.กองช่างก็บอกขอแค่ฐานราก ตัวปูนปั้นที่มาแปะอยู่ข้างบนก้อนเหลืองๆเนี่ย เหมือนอุนจิอ่ะ นะเอาก้อนเหลืองๆมาแปะอยู่บนฐานรากอุนจิอ่ะ ตกใจหมดเลยไม่ได้ขอ เป็นการเอามาเชื่อมติดกับฐานรากโดยที่ยังไม่ได้มีการขออนุญาตตรวจสอบ ขอใช้ กลายเป็นการก่อสร้างผิดแบบครับพี่น้อง กลายเป็นการก่อสร้างผิดแบบ โอ้ละพ่อละพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันกวนเด้อ เห็นใจกันเด้อพี่น้องเอ้ยคุยแล้วไม่อยากให้มันสะดุดเด้อไม่อยากให้ภาพมันเบลอกดไลค์เลยครับพี่น้องครับ กดย้ำไลค์ผมก่อนครับพี่น้องเอ้ย กดย้ำไลค์ ให้ถึง1,000ผมไม่ทราบ ถามนายกก็ไม่รู้ ถามปลัดก็ไม่รู้ ถามผอ.กองช่างบอกว่า ถามรายการที่หนึ่ง นะอุ๊ยเดี๋ยวก่อน ซึ่ง มันผิดวิสัยเพราะอะไรไหมครับคนถ้ามีการตรวจเอกสารหรือตรวจพื้นที่เนี่ย มันจะตอบได้อย่างฉะฉาน บันทึกวิดีโอครับพี่มานา ครับมานาไหนวะเนี่ย พี่มานาที่เป็นยูทูบเบอร์บอกเขาเนี่ย ผมบันทึกเทป ผมให้นักข่าวบันทึกเทปไปด้วยเป็นสักขีพยาน เรียบร้อยโรงเรียนจีนอุ้ยไม่ใช่เรียบร้อยโรงเรียน EQ 5ก่อนวันที่15มีการตอบข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนจากการที่ให้ปากคำผม ผมจะฟ้อง157จำคำพูด EQ ไว้นะทุกท่าน ผมไม่พูดเล่นนะ คนอย่างผมเวลาไปไหนแล้วผมเอาจริง นะ วันนี้ ผมได้บันทึกเทปทุกอย่างหมด นะฮะถามแต่ละคนแต่ละคนยอมรับยอมรับยอมรับ นะครับหนีไม่ได้ ผมมีคลิปเต็มกว่าที่ลงอีกครับ ผมมีคลิปเต็มอีกนะอันนั้นแค่ตัดต่อครึ่งหนึ่งมาให้นะครับ ถ้าหลังจาก15วัน ก่อนถึง15วันทางเทศบาลไม่ออกคำสั่งระงับยับยั้ง หรือดำเนินการรื้อถอนสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งสร้างผิดแบบ ผมจะเดินทางไปสภ.วานรนิวาสร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับว่าเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ คอยดูผมแล้วกัน นะ วันนี้กระตุกต่อมทนายสมเกียรติได้ถูก นะโดยเฉพาะไอ้จอร์จ นะทุกท่านเป็นไงครับซองที่5ของผมแสบซวงไหมฮะ อาทิตย์หน้าจะมีซองที่6และ7นะครับ ผมจะแจกซองน้ำตาลไปเรื่อยๆตอบแทนพระคุณที่ไปล้อมมันญาติให้ผม จะได้ให้ผมเคลียร์ตัวเองด้วย นะครับผมจะได้เคลียร์ตัวเองด้วยแต่ที่น้อยใจอย่างหนึ่งคืออะไร ทำไมต้องใช้4 รุม 1ตัวตัวได้ไหม ตัวตัวได้ไหม นะ ชื่นใจ ตกใจอย่างเดียวที่ไปเห็นทนายสังกะสีไปด้วย แสดงว่าไม่เห็นแก่น้ำใจไมตรีที่มีต่อกัน ก็ว่ากันไป นะ ซองที่5นี่สะใจไหมครับทุกท่าน เดี๋ยวท่านดูซองที่6นะครับ นะฮะ จดแสดงรายการจดแจ้งภาษีอันเป็นเท็จนะครับ ซองที่6นี่แสบซวงเองเพราะว่าเนื่องจากยื่นที่จังหวัดมุกดาหารแล้วผมจะยื่นไปที่ภาคด้วย เพื่อเป็นการตรวจสอบกัน นะครับ เอกสารที่ผมยื่นที่เทศบาลตำบลกุดเรือคำวันจันทร์ผมจะนำส่งเข้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสกลนคร และ ผมจะบอกกับจังหวัดว่ามีความไม่ชอบมาพากลอะไรและสมควรจะมีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างทุกชนิด นะอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วจะต้องมีการรื้อถอน นะครับ ทุกท่านครับบอกได้ครับเพราะอะไรครับ ความผิดสำเร็จแล้วครับ ความผิดมันสำเร็จแล้วครับ นะครับความผิดสำเร็จแล้วนะครับ ต่อให้วันนี้ทาสีเป็นสีรุ้ง นะครับคุณก็ต้องทุบสีรุ้ง คุณทาสีเหลืองเป็นก้อนอุนจิ คุณก็ต้องทุบอุนจิ ทุกท่านรู้จักอุนจิไหมครับ ใครเรียนภาษาญี่ปุ่นบ้างวะ
สร้างนะปลูกสร้างตรงนี้ท่านคงจะรู้แล้วล่ะไม่ใช่ท่านประภาวดีป่ะครับ พอดีเลยอยู่นี่เลยผมเป็นคนที่โทรมาครับนะฮะ มีการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับทางสื่อไปในทางโซเชียลกับหลายคนว่า คือใบอนุญาตปลูกสร้างที่ทางอบจทางเทศบาลออกให้เขาเนี่ย เมื่อกี้ผมถามวันนั้นผมถามคุณประภาวดีถามท่านนายกท่านยืนยันว่าไม่ได้มีการขอตัวพญานาคเพราะ ท่านผอ.อ้างว่าหรือกฎหมายอ้างว่าพญานาคไม่ใช่สิ่งปลูกสร้าง นะครับแม้จะมีขนาด5 ตัน10 ตันมีเหล็กเส้น มีน้ำหนักมาก ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างจึงไม่ได้มีการ จะเป็นต้องขออนุญาตในส่วนตัวพญานาคใครจะมาตั้งก็ตั้งได้ถูกต้องไหมครับท่านยืนยันอย่างนี้ไหม
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้
ยังนะถ้ายังขัดแย้งกับท่านนายกแล้วนะ
ครับยังไม่ได้ยืนยัน
เมื่อกี้ท่านนายกพูดอาจจะคลาดเคลื่อนนะ
ผมเพราะว่า
ครับครับ
ข้อที่สอง
นายช่างเป็นคนไปสำรวจ
ตัวพญานาคเป็นประติมากรรมเอกลักษณ์มันต้องขอใบอนุญาตมาจากขนาดใหญ่เนี่ยต้องขออนุญาตจากกรมศิลป์
อืมครับ
เขาไม่มีเอกสารจากกรมศิลป์มา เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านออกไปได้ยังไงใบอนุญาตตรงนี้ข้อที่สาม
คือ
ผมพูดให้จบก่อนแล้วท่านตอบทีเดียว
ครับครับครับผม
ข้อที่สาม กรณีนี้ไม่มีผู้ควบคุมงานนะครับผมสงสัยประชาชนสงสัยนะข้อที่สี่
ก็มีวิศวกรครับ
ในนี้ไม่มีผู้ควบคุมงานครับข้อที่สี่ใบอนุญาตเนี่ยผมเห็นเพจหลุดของทางสำนักงานเทศบาลหลุดออกไปว่ายื่นขอ26แล้ว27ออกเลยวันเดียวออกเลยเขาสงสัยนะครับว่าทำไมออกเร็วขนาดนั้น
อ๋อ
ข้อที่5มีข่าวลือข่าวอะไรเสียงลือเสียงร่างเกี่ยวกับ 40,000 นะครับมีการจ่าย 40,000 อะไรผมไม่ทราบเดี๋ยวเราไปแก้ให้นะครับ ข้อที่6นะครับเมื่อมันเป็นการก่อสร้าง72ตารางเมตร
เจ้าอาวาส
จริงๆมันต้องมีการคลุมไอ้เรื่องของไอ้เขตก่อสร้างไว้ไหม นะครับเพราะวันนี้มันไม่มีเท่าที่ปรากฏภาพคือทาสีกันอุตลุดหมดแล้ว นะครับมีการเข้าไปยุ่งเหยิงโดยที่ไม่มีคนคุมงานเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมยื่นทั้งหมดมาเป็นรูปภาพที่เขายกมา5ตอน5ชิ้น ท่านต้องออกไปตรวจนะครับตัวพญานาคเนี่ยครับการต่อ5ชิ้นเนี่ยใช้ช่างชาวบ้านออกเหล็กข้างในและพอกปูน เหลื่อมครับท่านไปดูดีๆได้เลยครับเหลื่อมอย่างนี้เลยครับไม่ได้ต่อสนิทเหลื่อมทุกข้อเกือบทุกข้อต่อเลย และมีการเพิ่มขนาดจากเดิมที่มาจากกกอก44 เมตรเป็น49 เมตร เขาบอกในโซเชียลแล้วนะสูงจาก8เป็น9เพราะฉะนั้น กรณีที่บ้านกกอกหรือเทศบาลตำบล ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าอะไรกกตูมหรืออะไรอย่างเนี่ย มันอยู่นอกเขตพรบควบคุมอาคารจึงไม่มีการขอ นะครับผมเป็นทนายเขาเองในคดีนั้นผมเป็นคนพาเขารอดคุกมาเองก็คือรอลงอาญาผมรู้ดีผมรู้เอกสารดี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่มีแบบแปลนกับเกี่ยวกับพญานาค วิศวกรไม่มีใบรายการคำนวณ น้ำหนัก นะครับแล้วท่านเอาตรงไหนคำนวณออกไปในการอนุญาตให้สร้างฐานหรือเป็นการแจ้งของเขาเองว่าจะรับน้ำหนักกี่ตัน
คือตัวนี้เนาะมีมันมีแต่ฐานรากนะครับที่เขา
เขาขอไว้กี่ตันครับ
อันนี้เขาไม่ได้บอกครับมีแต่บอกไม่ได้แบบเปลี่ยนว่าไอ้เมตรคูณ8เมตรกับ10คูณ
แล้วรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ไม่มีรายการคำนวณส่งเหรอครับ
คือรายการตอนนี้ผมคิดว่ามันจะอยู่ในแบบหรือเปล่าไอ้ตัวไอ้
ถ้าเราขึ้นมาดูได้ไหมครับให้คุณเอาขึ้นมาดูหน่อยนะครับขอดูหน่อยนะครับไม่แน่ผมอาจจะขออนุญาตคัดไป
ครับครับ
ผมขอใช้อำนาจตามพรบข้อมูลข่าวสารยื่นคำร้องคัดไปเลยวันนี้
ที่มันต้องแบบ
นะครับ
รู้สึกว่าไอ้ในรายการใน
คำนวณ
เหล็กพวกเหล็กอะไรต่างๆมันเป็นรายการคำนวณหรือเปล่าเนาะ
เอาต้องมีสิ คือวันนี้ท่านจะอนุญาตเขาสร้างฐานท่านต้องคำนวณว่าตัวที่จะมาตั้งบนฐานหนักกี่ตัน
ครับ
แล้วท่านไม่มีตรงนี้แล้วท่านอนุญาตไปได้ยังไงอ่ะ แล้วตรงนี้ผมก็สงสัยหลายอย่างท่านลองไปอ่านดู อันนี้เป็นคำถามที่ผมประชาชนฝากมาถามคือ FC ผมด้วย
ก็อย่างนี้ก็ได้ เราขอเวลาตรวจสอบ
นั่นนะครับ
แล้วเสร็จแล้วตอบหนังสือเข้าภายหลัง
นั่นน่ะ
คือจะให้ทางท่านทนายทิ้งเบอร์ไว้
สื่อมาก็มาตรวจสอบ
ได้ครับได้
หนังสือเสร็จวันไหนแล้วเราค่อย
วันนี้ท่านที่ปรึกษาพูดถูกคือ
แจ้งไป วันนี้
ครับ
ยังไงท่านก็ตอบผมวันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะท่านต้องไปดูเรื่องก่อน
ใช่ใช่
ครับ
ผมจะยื่นเรื่องไว้ท่านปั๊มรับให้ผม
ใช่ครับ
ครับ
15 วันผมมาตามหนังสือ
อ่า
ท่านตอบมาหลักการกฎหมายก็แล้วกัน นะครับ
ไม่เป็นไร
นะแค่นั้นเอง
แล้วตอบทีหลังก็
ได้นะทีนี้วันนี้ผมมีการบันทึกข่าวไปหมดแล้วว่าท่านให้ข้อมูลบางอย่างไว้ นะครับ ต้องไม่คลาดเคลื่อนจากที่ท่านให้ข้อมูลนะพญานาคไม่มีการขอแบบไม่มียื่นแบบแปลนไม่มีรายการคำนวณนะ สองฐานรากมีการยื่นแบบจริงมีวิศวกรจริงแต่ไม่ได้แจ้งยอดว่าน้ำหนักเท่าไหร่รับนะ มีแต่ระบุเรื่องโครงเหล็กไว้นะ
เอกสารอยู่นี่
ก็ต้องไปว่ากันตามรายการ
ยังประชุม
ไปดูเอกสารยังไม่ตอบว่า
นะ สาม
ยังนั่น
เมื่อ ไม่มีการขอเกี่ยวกับตัวประติมากรรมพญานาคแต่รายการที่หนึ่งที่มันออกในใบอนุญาตเนี่ยออกมาได้ไงท่านไปตอบ นะครับไม่มีพวกควบคุมงานไงท่านไปตอบ นะครับแล้วก็
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
ทำไมออกเร็วเอ้ยท่านอย่าพูดตรงนี้ไม่ได้ไม่ทราบไม่ได้ท่าน นายกเป็นคนเซ็นชื่อท่านบอกไม่ทราบได้ไง
คือมันมีวิศวกรเขามาด้วยวันนั้นนะ
ผมก็ไม่ทราบนะทีนี้
แล้วตอนที่เขา
ท่านบอกว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าไงเหรอ
คือไม่ครับคือหมายถึง
ท่านวัชระใช่ไหมครับ
บางอย่างเรื่องบางอย่างนะครับ
ท่านวัชระตอนนั้นเซ็นได้เห็นเอกสารไหม
ก็เห็น
เห็นเขาเห็น
เพราะว่านายช่างไปสำรวจดูแล้วล่ะ
นะครับคือท่านเป็นต้นน้ำพวกนี้คือปลายน้ำไงพอเห็นเอกสารมาก็ตามมาไงนะครับ
ก็ตอนที่ไปนะช่างไปดูแล้วรอบแรกครับสั่ง
ไปดูพื้นที่
ผมขออนุญาตอย่างนี้
ไปดูพื้นที่
ผมขออนุญาตอย่างนี้
ที่ไปดู
สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดแล้ว ฝากท่านดูว่าวันนี้พอจะใช้อำนาจเจ้าพนักงานท้องถิ่นในการระงับก่อนได้ไหม เพราะถ้าปล่อยให้เลยเถิดต่อไป มันจะแก้ยาก มันจะเสียค่าใช้จ่ายไปฟรีๆในการทาสีเกิดทาสีเสร็จแล้วต้องรื้อหรือต้องดำเนินคดีตามพรบเนี่ยจะทำกันยังไง ท่านรบกวนจริงๆครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยขอให้ทางเจ้าหน้าที่ปรึกษากันก่อน
ได้
เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่
ครับ ได้
มันเป็นเรื่อง
ท่านอวยชัยใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อ
ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่เทศบาลกุลคำไม่เคยพบเรื่องพวกนี้มาก่อน
ไม่เคยพบ เคสนี้ไม่เคย
ก็เลยต้องขอไว้
ไม่เคยมีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่นี้มาอยู่เลย
ไม่เคยมีนะไม่เคยมี
คือผมฝากอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าคนวานอนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถืออยู่แล้วคือองค์พญาวานอน
พูดง่ายๆว่าทางเทศบาลเรา
นะครับ
คิดว่าเหมือนกับก่อสร้างตึกธรรมดามาขออนุญาต
อ๋อ
ถ้าเราจะล้างไว้เขาเสียโอกาสที่จะสร้างต่อ ให้นายช่างไปดู
คือผมไม่ได้มาห้ามสร้างนะท่านอย่าเข้าใจผิดนะท่านเข้าใจสร้างได้จะเอา100 เมตร10 เมตร50 เมตรเรื่องของคุณแต่ต้องให้ถูกกฎหมาย
ครับ
ในเมื่อวันนี้ผมปรึกษาวิศวกรรมที่กรุงเทพแล้วเขาบอกว่า เรื่องนี้ต้องขอ แต่ท่านบอกว่าไม่มีเอกสารการยื่น
ก็
ท่านผอ.ต้อง รอบคอบท่านช่วยท่านดูท่านนี้จะรอบคอบกว่า รอบคอบในการตอบ ผมมาเพื่อสอบถามถึงความสงสัย ผิดถูกถ้ามันถูกตกเรื่องผมไปได้เลย แต่ถ้าผมเห็นว่าไม่ถูกผมร้องต่อ ผมฟ้องต่อนะครับแต่ถ้าถูกท่านอนุญาตไปได้เลย เอาตามแบบนี้เลย นะครับแล้วท่านจะต้อง อาจจะต้องลำบากหน่อยเพราะท่านคนเซ็นชื่อต้องระวังหน่อยนึงเวลาอะไรส่งมาให้ลูกน้องส่งอะไรเซ็นต้องระวังหน่อยนึงโดยว่าท่านบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะส่งว่าผมเซ็นอ่ะความสุจริตเป็นไปได้
อย่างนี้แล้วกันท่านปลัดให้ทางเจ้าหน้าที่ไปลงรับหนังสือไว้
ท่านลงเลยท่านลงเลย
แล้วเสร็จแล้ว ทำสำเนาให้เขาด้วย
จิ้มจิ้มจิ้ม
ผมมีแล้วสำเนาผมทำมาแล้วครับปั๊มรับผมเลย
เราจะได้หารือกันในช่วงบ่าย
ทั้งสองครับ จิ้มให้เอาลงรับ
นะ
นี้เพราะพรุ่งนี้มันก็เป็นวันหยุด
ใช่ใช่ใช่ เป็นไปได้ไหมครับพอจะระงับเหตุไว้ก่อนได้ไหมครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทาง
ต้องค่อย
ก็ต้องหา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรที่จะ
ให้ได้คุยกันก่อน ขอปรึกษานิติกรก่อน
เอาไม่ใช่ของกองช่างเหรออำนาจไม่ใช่กองช่างเหรอ
ครับ ก็ใช่อยู่ครับแต่ว่าไอ้อำนาจในด้าน
ในข้อกฎหมายนะข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมาย
ต้องดู
ดีๆ
ด้านข้อกฎหมาย
ข้อกฎหมายก่อน
นะ
ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับก็ยินดี
เพราะว่าเคสแบบนี้เราก็ไม่เคยว่าจะเรื่องวุ่นวายขนาดนี้นะครับนี่แต่ก่อสร้างบ้านธรรมดาสร้างตึก 3 ชั้นก็มาขอ
ท่านครับท่านครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ไม่คิดว่าจะเรื่องจะบานปลาย
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับโดยเฉพาะ
ระดับประเทศแล้ว
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนที่มาขอถูกต้องดังระดับประเทศแล้ว
กอกมัน
คนที่มาขอเป็นจำเลยนะครับย้ำก่อนนะครับข่าวเขาดังมาก
กอกมันมาค้น
นะ
คุณธรรมนะ
ตรงนั้นเนี่ยเขายังมีปัญหาไม่จบเพราะว่ากลางเดือนนี้ ทางป่าไม้จะลงอีกเรื่องซื้อขายที่ดินป่าสงวน เรียบร้อยครับตรงนั้นผมว่าเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ไปว่าของป่าไม้เข้าไป
เอาอย่างที่ว่าแล้วกันท่านนายก
ครับ
ขอเวลาท่านทนายก่อน
ขอเวลา
ขอให้เรา
ปกติรับราชการเอกสาร15 วันใช่ไหม
ครับ
ครับผม
โอเคผมจะมาตาม15 วัน
เราก็ให้ทำถูกระเบียบนั่นแหละเพราะว่าเราก็ให้มันถูกระบบข้อกฎหมายเราไม่ได้มาผิดกัน อยู่ในสังคมไทยคนไทยด้วยกัน
สัปดาห์หน้าคงจะตอบได้
คนไทยด้วยกันต้องรักกันครับเราต้องดูว่าอันนี้ผิด
คือท่านฟังผมนะ คนไทยรักกันแน่นอนครับแต่ถ้ารักกันแล้วอยู่ดีล้มทับคนตาย มีผลบาดเจ็บสาหัส หรือ
เราต้องให้ตรวจสอบก่อนนะท่านเนาะ
สร้างไปสร้างมาแล้วกลายเป็นปัญหาผม
ตรวจสอบก่อน
ถ้าท่านจะตรวจสอบผมจะเอาในช่างกลางมานะครับผมยอมจ่ายค่าเสียหายไอ้ค่าใช้จ่ายเดินทางผมจะขอเอาในช่างมาจากส่วนกลาง ไปตรวจพร้อมท่านเลย ว่าโครงเหล็กข้างในอะไรยังไงแล้วก็เอาอย่างนั้นเลยเพราะว่าผู้ใหญ่ของผมผู้หลักผู้ใหญ่บอกเต็มที่ก็คือมีค่าใช้จ่ายจากวิศวกรส่วนกลางมาผมเอามานะครับไม่ว่าจะเป็นฐานล่องฐานล่าง
ถ้าเป็นงานโครงสร้างของเทศบาลเราควบคุมดูแลเนาะนายช่างเรา
เอาเลยครับนะแต่คุณไม่ได้อนุญาตในเรื่องตัวปูนปั้นมาตั้งตอนไหนไม่รู้
อันนี้เขา
ครับครับผม
ครับใช่
คุณต้องดำเนินคดีเขานะครับผมบอกก่อน
เรื่องคุณก่อสร้างจะ